การสัมมนาเรื่อง แนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อรอรับการประเมิน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา ณ หอประชุมคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง โดยได้รับเกียรติจากนายวิรัช ชัยรักษ์ รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้
ขณะนี้ก็คิดว่าเป็นเวลา อันสมควรแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดการประชุมสัมมนานะครับ เรื่องการประเมินผลการประเมินสถานศึกษาขนาดเล็กสู่ความเป็นเลิศ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ในการสัมมนาครั้งนี้ ได้เชิญ นายไมตรี ทาปลูก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลวง อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง มาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง แนวทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อรอรับการประ
กราบเรียนท่าน อาจารย์วิรัชชัยรักษ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุภาสุมโน รองคณบดีคณะครุศาสตร์ที่เคารพ
จากการบรรยายของวิทยากร และตัวแทนนักศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูกลุ่มเจ็ด พอสรุปเป็นองค์ความรู้ได้ดังนี้ การประเมินสถานศึกษาขนาดเล็ก จะต้องเริ่มต้น จากการที่สถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในก่อน เพื่อวางแผนการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพก่อน และมีการประเมินตนเอง แล้วรอรับการประเมินคุณภาพภายนอกโดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ.
โรงเรียนขนาดเล็กที่มีความหมายตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้คือ โรงเรียนที่มีนักเรียนไม่เกิน สามร้อย คน ปัจจุบันปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กที่พบมีหลายอย่าง ส่งผลให้ไม่ผ่านการประเมินคุณภาพของ สมศ เช่น หนึ่ง นักเรียนมีน้อย และมีแนวโน้มจะลดลงไปเรื่อยๆ สอง นักเรียนที่มาเรียนมักจะมาจากครอบครัวที่ด้อยโอกาส สาม บุคลากรมีน้อย บุคลากรไม่มีคุณภาพ ไม่ทันสมัย สี่ กระบวนการบริหารจัดการในสถานศึกษาไม่มีประสิทธิภาพ ห้า ภาระงานมาก ทัดเทียมสถานศึกษาขนาดกลางและใหญ่ หก ชุมชนให้การสนับสนุนไม่พอเพียง และไม่ตรงจุดประเด็น เจ็ด ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากต้นสังกัดอย่างจริงจัง แปด ขาดแคลนงบประมาณ ใช้งบประมาณไม่คุ้มค่า แนวทางการจัดการศึกษาและรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก การจัดการศึกษา หนึ่ง การจัดการศึกษาต้องยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การจัดกิจกรรม การเรียนการสอน ควรยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด สอง มุ่งปลูกฝังและสร้างลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับผู้เรียน โดยเน้นความรู้ คุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และบูรณาการความรู้ในด้านต่างๆอย่างสมดุล สาม แนวทางในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ของสถานศึกษาแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่ การส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ ห้า การประเมินผลการเรียนรู้ รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก รูปแบบที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบรวมชั้น รูปแบบที่สอง การบูรณาการหลักสูตร รูปแบบที่สาม ความร่วมมือจากชุมชน รูปแบบที่สี่ การใช้ ไอ ซี ที ในการพัฒนาคุณภาพ รูปแบบที่ห้า รูปแบบโรงเรียนเครือข่าย เป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนหลักและโรงเรียนเครือข่าย รูปแบบที่หก ผสมผสานด้วยวิธีการหลากหลาย รูปแบบที่เจ็ด การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เป็นรูปแบบที่มีผู้บริหารให้ความรู้ ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ ภาวะผู้นำ องค์ประกอบที่สำคัญของสถานศึกษาที่มีคุณภาพ คือวัฒนธรรมในการทำงาน และความเป็นมืออาชีพของผู้บริหาร ผู้บริหารและครูต้องเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ผู้บริหารและครูต้องพยายามคิดค้นหาวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้การเรียนรู้ของผู้เรียนดำเนินไปอย่างเป็นระบบระเบียบ และมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องรอให้ผู้แนะนำหรือไม่ต้องรอคำสั่ง และสูตรสำเร็จจากส่วนกลาง การประเมินคุณภาพสถานศึกษาน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งของการส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีในการทำงาน และส่งเสริมความเป็นมืออาชีพของผู้บริหารและครู ทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้